เลือกเหรียญเอง สมมติเราเลือกไว้แล้วนะครับอันนี้เป็น BNB นะ BNB up เราต้องการเทรดอะไรดี DOT แล้วกัน DOT เราไปเพิ่มตัวใหม่เป็น DOT เราก็เลือกตรงนี้ มันมี 2 ตัวสังเกตไหม API เราจะมี 2 อันให้เลือก ล่าสุดก็คือ test ตัวนี้ปุ๊บ แล้วเราก็ใช้เงินที่ USDT แต่ถ้าเป็นฝั่ง FTX ให้ใช้ USD ธรรมดานะครับ แนะนำให้ใช้ USD ธรรมดานะ เพราะว่า มันจะรวมในหลายตัวให้มันก็สะดวกหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็เลือก dot พิมพ์ dot dot ซึ่งมันมี dot ธรรมดาและ dot up ถ้าต้องการ dot ธรรมดาก็เข้าตัวนี้นะ capital เราตั้งใจลงทุนเท่าไหร่ 1,000 1,000 เหรียญอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ความเสี่ยงเท่าไหร่ความเสี่ยงนี้เป็นประเด็นมากนะครับ เราก็มาดูที่ หลักการนะครับ เรามาดูเหรียญ dot ของเรานะ dot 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 ธรรมดา dot dot USDT นะมันใช้คู่กันเสมอนะครับ ใช้เงินสด USDT ซื้อ dot ปึ๊บปึ๊บวันนี้ 4.5% นะ กราฟไม่มา สงสัยต้อง restart เครื่องแล้ว เราจะเอาสมมติเป็นตัวนี้แล้วกัน ผมจะเทรด .dot ราคาเดียวกัน นี้ป่ะอ๋อฝั่งนี้ไม่มี dot นี่ ฝั่งนี้ไม่มี dot ฝั่งนี้เป็น BTC แล้วกันอ่ะ Bitcoin แล้วกันBitcoin BTC USD Bitcoin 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 ประมาณนี้ วิธีการนะครับ ผมจะเทรด Bitcoin นะ ดังนั้นตัวนี้ผมก็ต้องเลือกเป็น Bitcoin BTC BTC ตัวนี้ครับ Bitcoin นะครับ แล้วไอ้ risk 50% เนี่ยหมายถึงอะไร เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ risk 50% เนี่ย อยากรู้ใช่ไหมครับว่าเท่าไหร่ ผมมาดูตรงนี้ก่อนนะ สังเกตตรงนี้ดีนะครับ ผมมาเลือก Bitcoin ราคาปัจจุบันนี้คือ 48,755 นะ 48,755 นะครับ ผมมาที่ตรงนี้ ผมเลือกโซน calculator ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็ใส่ 48,755 ตรงนี้นะครับ ผมเลือก 50% แล้วผมก็ calculate ปึ้ง แสดงว่าเงินของเราหรือกรอบล่างของเราเราจะเทรดที่โซน ตั้งแต่ 18,000นะครับ ประมาณ 18,000 แล้วกันนะครับ เป็นต้นไป แปลว่าอะไร แปลว่าเรากำลังเลือกเทรดโซนตั้งแต่ 18,000 เป็นต้นไป นะครับ แล้วถ้ามันต่ำกว่า 18,000 ตรงนั้นเราจะไม่ได้เทรดแล้วนะครับ เพราะเราไม่มีเงินสดเหลือแล้ว เงินสดเราจะซื้อได้ถึง 18,000 นะครับ ดังนั้นถ้าราคาถึง 18,000 เราเด้งขึ้นไปเลยเนี่ย ไปถึงราคาเป็นแสนเป็นหลายแสนเนี่ย เราอยู่ได้นะครับ เราสามารถทำธุรกิจได้ แต่ถ้าต่ำกว่า 18,000 เนี่ย เรารู้สึกว่า มันถ้าจะเผื่อเงินไว้เนี่ยอาจจะกำไรน้อยเราก็เลยบอกว่าเผื่อแค่ 18,000 นะ 50% ไปดูกราฟ 18,000 อยู่ตรงไหน 18,000อยู่ตรงไหนโอเดยังไม่มา 18,000อยู่ประมาณแถวๆนี้นะนี่ 18,000นะครับถ้าเราเข้าราคานี้นะครับ เราจะ สามารถที่จะเทรดได้ ประมาณนี้ครับ แปลว่าแนวรับของเราอยู่แถวนี้นี่คือโซนคำนวณนะครับ เราบอกโอ้ยอย่างนี้ถ้ามันลงไปล่ะซึ่งการลงไปเนี่ยมันมีสองมุมมองนะครับถ้าลงไปต่ำกว่า 18,000 แปลว่าเราติดดอย เราไม่ได้ล้างพอร์ตนะครับมันไม่มีการล้างพอร์ตนะแปลว่าเราติดดอยแล้วในตำแหน่ง 18,000 เนี่ยเราจะมีเหรียญเต็มมือเลย แล้วดียังไงเราค่อยๆแกะทีละเรื่องนะถ้าเหรียญเต็มมือดียังไงนะครับเราจะมีซื้อได้ถึง 18,000 นะครับถ้าราคาต่ำกว่านั้นมันมีวิธีการจัดการแปลว่าราคามันถูกมากแล้วนะครับถ้าถูก 18,000 เนี่ยแปลว่าเราสามารถใช้เงินไปซื้อไปทำอะไรได้อันนี้เป็นกลยุทธ์อีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าบอกว่าโอ้ยไม่ฉันต้องการที่จะลงทุนครั้งเดียวอยู่ที่ยาวเลยมันต้องลงไปถึงประมาณ 5,000 ราคาต้องไปถึง 5,000 เลยนะเราจะทำยังไงเราก็มาที่ตรงนี้ต่อ ดังนั้นเราก็ต้องปรับ risk เราลงเป็นเหลือ 40% ปึ๊บดูซิอันนี้ได้ 10,000 โอ้ยังไม่ถึง 5,000 ปรับอีกทีนึงเป็น 30% ดูซิ ประมาณนี้เห็นไหมถ้าเราปรับ risk ที่ 30% แปลว่าเงินเราจะซื้อได้ถึง 48,000 ไอ้ตัวที 4,800 เงินเราจะซื้อบิตคอยน์ในราคาที่ 4,800 ได้ นะเงินเท่าไหร่ไม่รู้แต่ระบบจะบริหารให้สามารถไปซื้อที่ 4,800 ได้ ตรงจุดนี้ครับ เดี๋ยวใน detail ผมอยากจะอธิบายเพิ่มเติมนะแต่ว่า หลักการแนวคิดอย่างนี้แล้วกัน การที่เราลงไปซื้อราคา 4,800 ได้แปลว่าเราต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ reserve เราต้องกันเงินไว้ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะเตรียมไปซื้อในราคาที่ 4,800 เตรียมไว้เพื่อขยายระยะในการซื้อให้ไปถึง 4,800 ได้ แปลอีกนัยยะหนึ่งก็คือเรา safe จริงนะครับเรา safe จริงลงทุนครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดเลยจริงแท้แน่นอนนะครับแต่สิ่งที่เราจะหายไปก็คืออำนาจหรือโอกาสในทำกำไรเพราะเงินเราส่วนนี้เราไม่ได้ลงทุนเลยเรากันไว้เพื่อไปซื้อที่ราคา 4,800 แต่ถ้าเราบอกว่า 50-50 นะความเสี่ยง 50-50 เนี่ยเราจะซื้อได้ถึงประมาณ 18,000 แปลว่าอะไรแปลว่าเราใช้เงินที่มีอยู่เนี่ยมาบริหารจัดการตั้งแต่ 18,000 เป็นต้นไปดังนั้นเนี่ยก็แปลว่าเราเอาเงินมาลงทุนสูงขึ้นถ้าเงินมาลงทุนสูงขึ้นก็มีกำไรมากขึ้นนั่นเอง แล้ว 18,000 ล่ะ มันสูงไปไหมราคามันยังรับไหวไหมก็มาดูกราฟ 18,000 คือราคานี้ ถ้าเราดูแล้วเนี่ยถ้าลงไปถึงตรงนั้นเนี่ยเป็นไปได้ไหมโอกาสเป็นไม่ได้แต่เราก็ยังทำเงินจาก cash flow จากเงินจากระบบคริปโตไนท์ได้เพราะระบบออกแบบว่าให้สามารถเทรดจากเนี้ยเป็นต้นไปได้ ปัจจุบันอยู่แถวนี้อาจจะลงมาตรงนี้เด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมาคริปโตไนท์ก็ยังทำกำไรได้เสมอนะครับเพราะว่าหลักการคือซื้อถูกขายแพงซื้อถูกขายแพงจะไม่เหมือน Forex ที่จะต้องกำไรมากกว่าที่เราซื้อทั้งหมดเราถึงจะขายและทำกำไร เหมือนซื้อทอง ซื้อเท่าไหร่ขายเท่านั้นซื้อแล้วขายขายจนหมดหมดแล้วทำไงซื้อต่อขายแล้วหมดทำไงซื้อต่อขายแล้วหมดทำไงซื้อต่อเพราะเราต้องเทรดตลอดเวลา ไม่อย่างนั้นเราต้องรอสมมติเข้าที่ 18,000 ไป 1,800 ขายได้กำไรที่ 1,800 แล้วเราต้องรอไปเข้าที่ 1,500 ซึ่งเมื่อไหร่ไม่รู้มันจะลงไปเราก็ซื้อที่ 1,800 นี่แหละคาดหวังจะไป 1,900 แล้วมันก็ลงไป 1,600 บางคนก็ล้างพอร์ตบางคนก็ขาดทุนอะไรก็ว่ากันไป cut loss เลยนะครับคริปโตไนท์เล็งเห็นปัญหานั้นก็เลยเลือกมาเทรดที่ตลาด spot นะครับผมให้ดูตรงนี้นะผมวาดรูปคร่าวๆให้ดูนิดนึงนะ การกำหนดกรอบดียังไงนะครับถ้าใครเทรด DeFi ถ้าใครไม่ใช่เทรดถ้าใครลงทุนใน DeFi นะครับ ถ้าใครลงทุนใน DeFi จะรู้ว่า ต้นตำรับของ Decentralized Exchange ที่ประสบความสำเร็จนะครับก็คือ Uniswap นะครับ เป็นต้นตำรับเลยใครๆก็ Copy Uniswap กันเพื่อไปทำกำไรนะครับเราใช้ลักษณะใกล้เคียงกับเราคือการ swap เหรียญ2เหรียญ 50% ไปมานะครับเนาะนั่นคือ Uniswap เป็นการทำกำไรได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็มีบางช่วงที่ได้กำไร น้อย คืออย่างนี้แนวคิดนะครับเรามีเงินลงทุน เราเน้นความเสี่ยงต่ำ ก็คือ Uniswap ในเวอร์ชันก่อนๆก็คือ 50-50 เลยนะครับแปลว่าตั้งแต่หัวจนหางเลยนะครับ 50-50 ก็แปลว่าเราจะเอาตั้งแต่บนลงล่างนี้เลย เทจะ บนล่างนี้ นะครับบนล่างนี้แต่ราคาเนี่ยปกติสมมุตินะครับมันวิ่งอยู่โซนนี้ วิ่งอยู่โซนนี้นะ แต่เงินที่เราเตรียมไว้เราเตรียมไว้ตั้งแต่โซนนี้ถึงโซนนี้ดังนั้นเนี่ยเงินส่วนหนึ่งมันมากองอยู่ข้างล่างนี้ถูกไหมครับดังนั้นเงินที่เหลือในการเทรดอยู่แค่ตรงนี้เองนะครับแค่ตรงนี้เองมันทำให้ เงินก้อนนี้ไม่ถูกใช้งาน นะครับดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ safe zone นะครับ safety ไว้กำไรก็จะน้อยลงดังนั้นในเวอร์ชันใหม่ของUniswap เขาจะให้เราเลือกได้แทนที่เราจะกันเงินไว้ทั้งหมดอย่างนี้เลย มันเพิ่มเขาเรียกว่าความสามารถในการกำหนดกรอบได้อย่างเช่นเราบอกว่าเราไม่เอาตรงนี้เราจะเอาแค่โซนนี้เท่านั้นโซนราคานี้เท่านั้นถึงโซนนี้เท่านั้นเราจะลงทุนแค่ตรงนี้เท่านั้นนอกเหนือจากนี้เราไม่เอาเนี่ยครับแต่ว่าถ้ากราฟมันอยู่ในโซนแบบนี้ Uniswap จะทำให้เกิดกำไรมากขึ้น ถ้าไปดูในเวอร์ชัน3นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ตัวที่เปลี่ยนไป มันไม่ใช่ตัว Balancer นะ ตัวล่าสุดเป็นเวอร์ชัน3ของ Uniswap แปลว่ากำหนดโซนได้ ของเราก็เหมือนกันนะครับ ตัว Cryptonize นี่ก็เหมือนกัน แปลว่าถ้าเราเลือก 50 50 ก็คือราคาเข้าปัจจุบันนี้ ราคากรอบ จะอยู่ที่ประมาณนี้ นะครับ ก็คือประมาณ 60-70% ของราคาเข้านะ ถึง 70% แปลว่านี่คือกรอบของเรา 70% นะครับ จากราคาเข้านะ เราเข้าเรา entry ราคานี้เข้าตลาดราคานี้ แล้วราคากรอบจะอยู่นี้จากไอตัวหน้าจอที่ผมทำให้ดูเมื่อสักครู่นี้คือตัว กำหนดเขาเรียกว่าคำนวณโซนนะถ้าราคาเข้าตรงนี้ถ้ามาถึงตรงนี้นะครับ แล้วมันเด้งไปอย่างเงี้ยเราทำกำไรได้ แต่ถ้ามันหลุดตรงนี้ลงมาเราจะติดดอยนะครับ เราค่อยไปบริหารอีกทีหนึ่งแล้วกัน ดังนั้นเราต้องไปดูว่า เอ๊ะถ้าเกิดตรงนี้ราคา มันรู้สึกไม่สบายใจ แล้วก็ลดความเสี่ยงลง 40% ก็จะเหลือ 10,000 ดังนั้นราคาจาก 18,000 จะลงมาที่ 10,000ประมาณนี้ ดังนั้นกรอบเราจะเป็นอย่างนี้ ข้อเสียก็คือนะครับ เงินที่เรา กันส่วนหนึ่งมันจะเอามา reserve ตรงนี้ไว้ เอาไว้ซื้อโซนนี้ ไม่ได้ใช้เลย แต่ราคาสมมติกราฟไม่ลงมาเนี่ย มันวิ่งอยู่ข้างบนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยตัวนี้เงินไม่ได้ใช้ทำอะไรเลย นะครับ มันจะเหมือน Uniswap ตรงนี้แหละ ตรงที่เราสามารถกำหนดได้ว่าเฮ้ย ฉันเข้าใจหลักการเทรดแบบนี้ ฉันเข้าใจดีดังนั้นเนี่ย ฉันคำนวณแล้วว่ากราฟมันน่าจะลงไปไม่เกินถึง 20,000 หรอก ดังนั้นเราปรับความเสี่ยงได้ ไปดูซิว่าถ้าต้องการ 20,000 เนี่ย ความเสี่ยงเท่าไหร่ มันจะได้กรอบอย่างนี้ ดังนั้นมันก็จะใช้เงินมาลงทุนในส่วนนี้เพิ่มขึ้น แปลว่าโอกาสทำกำไรมากขึ้น และก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น ในกรณีที่ราคาบิตคอยน์มันต่ำกว่า 20,000 ซึ่งถ้าต่ำกว่า 20,000 ตอนนั้นเนี่ยก็คงจะไม่ใช่เราคนเดียวที่ติดดอย แต่ Cryptonize เมื่อราคาลงมาต่ำกว่าโซนนี้มันมีวิธีการจัดการอีกทีหนึ่งที่เคยเล่าให้พี่นางฟังว่าเราใช้เงินในการจัดการโซนล่างเนี่ยน้อยกว่าข้างบนมาก นะครับ อาจจะใช้แค่ 25% ของข้างบน เพื่อที่จะเขาเรียกอะไร cover ข้างล่างได้เลย นะครับ มันจะไม่เหมือนตัวอื่นที่ต้องใช้เงินเติมเงิน1เท่า2เท่าไม่ใช่แบบนั้นเขาเรียกว่าการไปกู้เงินมาแบบรักษาสภาพคล่อง ซึ่งเงินมาจากไหนก็มาจากเซฟตู้เซฟที่เราทำเตรียมไว้นั่นแหละ นะครับ ที่เราเตรียมไว้ reinvest นั่นแหละ หรือ ไปดึงเงินมาจากตรงไหนก็ได้มาทำการซื้อของตรงนี้ ข้อดีคือใช้ประมาณ 25% ก็จะ cover โซนข้างล่างทั้งหมดเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราลงมาถึงประมาณ 70% แล้วเหลือแค่ 10% จะถึงศูนย์อยู่แล้วอ่ะ อีก 10% ของราคาเข้าเราจะถึงศูนย์อยู่แล้ว ดังนั้นเราใช้เงินนิดเดียวเอง 30% ไม่เกิน 50% เมื่อราคาเด้งกลับมาในโซนเดิมเราคืนเงิน อันนี้ค่อยว่ากันอีก step หนึ่งนะครับ แปลว่า หลักการทำงานของระบบ Cryptonize ก็คือ กำหนดเลยเราอยากเทรดคู่นี้แล้วเราจะเทรดโซนนี้ โซนนี้เท่านั้นทำไมถึงอยากเทรดโซนนี้ ก็ต้องไปคำนวณดูว่าเหรียญที่เราจะเทรดมันคือเหรียญอะไรโอกาสมันเป็นยังไงถ้าไม่รู้เราก็ต้องตั้งกลุ่มเพื่อมาทำการวิเคราะห์ร่วมกันหาข้อมูลมาว่าถ้ามันลงไปถึงตรงนี้แปลว่าอะไรเจ้าใหญ่อยู่ราคาไหนอย่างเช่นบิตคอยน์ที่เราเริ่มเห็นก็คือประมาณ 28,000 ใช่ไหม2 ครั้งเด้ง2 ครั้งเลยแต่ว่ามีเม็ดเงินมาซื้อที่ 28,000 เยอะมาก ดังนั้น 28,000 เป็นราคาที่ดีที่สุดที่จะมีคนรอซื้อกว่าจะหลุดตรงนี้ลงไปได้ที่ 20,000 ได้เนี่ยโอ้โหมันอีกกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะจาก 28,000 มาที่ 20,000 ได้นี่เยอะมากนะครับหรือมาที่ 18,000 เนี่ยอีกเยอะมากดังนั้นเนี่ยเราก็รู้แล้วนี่ว่าจะเทรดแบบนี้เราก็กำหนดโซนได้เลย อันนี้คือเลือกคู่เทรดนะครับเลือกเงินเทรดดังนั้นเรามีตัวคำนวณให้แหละว่าโซนไหนข้างบนไม่ต้องห่วง นะโซนบนไม่ต้องห่วงไม่มีติดโซนบนยกเว้นว่าเราจะถอนเงินออกไปหมด นะถ้าถอนเงินออกไปหมด หมายถึงกำไรที่เป็นพอร์ตโตนะมันก็ทำให้ไม่มีเงินที่มา reserve ตรงนี้นะครับแต่ถ้าถอนตามnet profit เราจะมีเงินมาถึงกรอบนี้เสมอเลย กรอบที่เราวางแผนไว้เสมอนะครับเราเข้าจุดนี้นะจะสูงแค่ไหนก็ช่าง ถ้าเราไม่ถอน net profit เงินสามารถ ทนมาถึงตรงนี้ได้ อย่าเรียกว่าทนเลยดีกว่าเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ดีกว่า แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเราจะเทรดเราต้องมีความรู้นะครับเข้าตรงนี้ วิ่ง ซื้อขายซื้อขายซื้อขายซื้อถูกขายแพงซื้อถูกขายแพงซื้อถูกขายแพงย่ำอยู่ที่เป็นปีเป็นชาติยิ่งชอบเลยซื้อถูกขายแพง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 ย่ำไปย่ำมานะครับ ตรงนี้เหรียญเยอะมากแล้ว เหรียญเยอะแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมค้างไว้ว่าเหรียญเยอะดียังไงยกตัวอย่างนะครับเรามีเงินอยู่ 1,000 เสียดายเขียนไม่สะดวกเรามีเงินอยู่ 1,000 นะครับ 1,000 นะถ้าเราซื้อของราคา 100โทษดูนะครับมันเขียนไม่สะดวกเราซื้อของราคา100นะครับเราจะได้แค่10เอง เห็นไหมครับเราจะได้แค่10ชิ้นเอง แต่ถ้าเราไม่ซื้อ100ล่ะเราแบ่งเป็นซื้อ100ซื้อ50ซื้อ10ซื้อ1ล่ะ 25% เลยนะดังนั้นเราจะซื้อตรงนี้อาจจะเป็น 30% แล้วกัน ซื้อ100นะครับ 30% เราไปได้ ทั้งหมด3ได้ทั้งหมดเท่ากับ3ชิ้นนะครับใช้เงินไป300บาท นะครับซื้อที่ราคา50นะ ซื้อที่300เหมือนกัน ก็จะได้ครึ่งหนึ่ง5 6 30นะครับ ได้เท่ากับ6ชิ้นถ้าลงมาซื้อที่ราคา10เรามีเงินอยู่ที่400นะครับ เห็นไหมครับว่าเราซื้อได้เยอะมาก เยอะกว่าเดิมเยอะมากดังนั้นถ้าราคานะครับมันวิ่งจาก10มาที่50นะมาที่50ถ้าเราราคาจำนวน40นะครับคูณด้วย50เราก็จะกลายเป็น 2,000 แล้ว กำไร 100% ได้ไหมครับนี่คือข้อดีของการมีเงินสดอยู่ในมือ ข้อดีของการมีเงินสดอยู่ในมือเราจะมีโอกาสได้ซื้อของถูก แต่ถ้าเราไม่มีเงินสดอยู่ในมือ แปลว่าเรากำลังพยายามเป็นคนเก่งนะครับซึ่งการเป็นคนเก่งยากมากเก่งยังไงเก่งก็คือวิเคราะห์กราฟเก่งมาก นะครับ ถูกไป90ครั้ง 90% นะครับ หรือมากกว่านั้นแต่ผิดครั้งเดียวเนี่ยลากเรายาวเลยเราเสียโอกาสเยอะมากนานมากนะครับแต่ถ้าเราไม่ต้องวิเคราะห์มากเลยเรากำหนดโซนเลยว่าเราจะเทรดอยู่ประมาณนี้นะราคาประมาณนี้นะถ้าคิดว่ามันถูกต่ำกว่านั้นเราก็กำหนดโซนความเสี่ยงลดความเสี่ยงลง แล้วถ้าเกิดเราได้ซื้อในราคาที่ถูก อันนี้ผมซื้อที่ราคาแค่10นะถ้าเราบอกว่าโซนเราไปถึง1หลัก โซนนี้ซื้อที่ราคา300บาท นะครับเรามีเงิน 1,000 เราซื้อ300จะได้30เหลือเงินอีก100แล้วเอา100มาซื้อที่ราคา1ตรงนี้เราจะได้อีก100เลยนะครับ100เลยนะแล้วราคามันขึ้นกลับมาแค่10เอง นะครับเราจะมีเงิน 1,000 แล้ว 1,000 ไม่พอนะเราจะมีของอีกประมาณ30 36 39 ชิ้นยังเหลือของอีก39ชิ้นได้ทุนกลับมาแล้วยังมีของอีก39ชิ้นถ้าของ39ชิ้นกลับขึ้นมาราคา50ก็39คูณ50ตีว่า40แล้วกัน4 5 20ก็ได้ไปอีก 2,000 เห็นไหมครับได้กำไรมาอีก 200% ทุนคืนตั้งแต่10ตรงนี้แล้วนี่แหละครับคือการที่เราสามารถที่เตรียมเงินสดไว้เพื่อไปซื้อของราคาถูกลงมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ อาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างเนาะ แต่ผมเชื่อว่าจะมีคนเข้าใจที่ผมอธิบายแล้วก็ไปทำตัวนำเสนอได้ดีกว่าที่ผมอธิบายนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะ โอเคก็หลักการทำงานของบอทก็จะประมาณนี้นะครับ เรามีการแบ่งเงินนะครับเพื่อเตรียมไว้ซื้อของในราคาถูกลงนะราคาถูกลงเราจะได้เปรียบเพราะเราจะได้ของมากขึ้นเราต้องมองตรงนี้ออกนะครับเมื่อได้ของมากขึ้นราคาเด้งมาเราก็ได้กำไรมากขึ้นนั่นเองไม่จำเป็นต้องมาที่จุดที่เราเข้าด้วยซ้ำไปอย่างเมื่อสักครู่ยกตัวอย่างตัวเลข 1,000 ราคาปัจจุบันคือ100ถ้าราคามันกลับลงไป 50% แล้วเราไปซื้อที่ 50% นะครับด้วยเงินแค่เท่าไหร่400ก็ได้400เนี่ยมันเด้งกลับมาแค่ นิดเดียวเองนะครับเราก็จะทำอะไรได้มากขึ้นนะ อันนี้คือเงินสดส่วนอีกก้อนหนึ่งเราเอาไปซื้อ asset หรือไปซื้อสินค้าเมื่อราคาขึ้นไปเรามีสินค้าขายไปตลอด นะครับราคาลงมาได้ของราคาขึ้นไปเรามีสินค้าแล้วเราวางกรอบให้เหมาะสมได้คอนเซ็ปต์ไม่ได้ยากมากไม่ได้ซับซ้อนมากแต่มันทำงาน7วัน24ชั่วโมงให้เราและสามารถกระจายความเสี่ยงได้หลากหลายถ้าเรามาทำเองถ้าเรามาดูแลเองเนี่ยมันอาจจะดูแลได้ไม่ทั่วถึงนะครับถ้าเราให้บอททำงานให้เราเนี่ยเราเลือกตัวไหนมันก็ทำงานตามนั้นนะครับทำงานอย่างเรียกว่าซื่อสัตย์และก็ ขยันขันแข็งนะครับแทนเรา เอาละก็จะประมาณนี้ครับการทำงานของบอทต้องการให้ผมอธิบายส่วนไหนเพิ่มเติมอีกไหม